คุณผู้ชมครับพลเมืองดีเมื่อกี้ที่ดอมโปรยเอาไว้อะ
ค่ะ
มาแล้วเห็นท่าไม่ดีเดินโซซัดโซเซโซซัดโซเซมากลางถนน
ครับ
เขาก็จริงๆเลยไปแล้วนะตัดสินใจไปกลับรถมากลับรถมาปั๊บนะครับก็พยายามจะ คุณคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวรถจะรถจะชนปรากฏว่า พูดกันไม่รู้เรื่องเพราะพูดกันคนละภาษามอเตอร์ไซค์มาครับ
อืม
อย่ากระบะนั้นเกือบชน
ช้าๆพี่ช้า
เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยกูว่าแล้ว
เออดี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 
ไอ้ยา ไปบอกเขาก่อนนะเขาไม่รู้ ไอ้ยาเห็นไหม
โอ้ยเขายืนอยู่ตั้งนานแล้วพี่
นี่แหละครับตีหนึ่งเมื่อคืนวันนี้คุณผู้ชมดูดิเดินมาเดินน่ะ
ค่ะ โอ้โฮกลางเป๊ะเลยนะ
แล้วตรงนี้มันเป็นจุดที่
โอ้
มันเบี่ยงออกซ้ายได้ไง
คือรถคันนี้ไปกลับรถมาแล้วนะจะไปช่วยและที่บอกพูดคนละภาษาทำไมอ่ะคือคนนั้นอ่ะที่ล้มไปอ่ะน่าจะพูดเมียนมา
ครับ
อ๋อ
อ่าก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องนี่แหละครับพี่เจมส์ พี่เจมส์ครับเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าขับรถจะกลับบ้านเห็นผู้ชายคนนี้เอาแล้วท่าไม่ดีแล้วครับวนรถกลับมาช่วยนะครับวนรถกลับมาปั๊บเปิดไฟฉุกเฉินกระพริบปิ๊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 บอยู่ในใจก็กลัวโอ้ยเดี๋ยวถ้ารถมาชนเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยไม่ทันขาดคำคุณผู้ชมครับมอเตอร์ไซค์มาชนเข้าเขาบอก คือพยายามตะโกนบอกแล้วนะจะตะโกนบอกคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะเขาพูดมาเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นภาษาเมียนมาฮะ
อืม ครับ
นี่แหละครับก็ไม่ทันขาดคำมอเตอร์ไซค์มาจริงๆคือมอเตอร์ไซค์ก็ คือเขาก็เหมือนพยายามจะหลบ
อ้อ
อ่าเขาพยายามจะหลบแต่ว่าคือพอออกซ้ายพี่พี่พี่ที่เขาเดินก็ออกมาด้วยเนี่ยเห็นนะเห็นนะ
ใช่
เออก็ออกมาด้วย
แล้ว มันเป็นไปได้หรือเปล่าพี่เบิร์ตว่ามอเตอร์ไซคันเมื่อกี้เนี่ยก็โดนรถของพี่เจมส์แกบังอยู่เหมือนกัน
ก็มีความเป็นไปได้เออนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเขาบอกว่าถ้ารถใหญ่นะถ้ารถใหญ่นะก็อาจจะเกิดความสูญเสียได้
เออ
พี่เจมส์ก็เลยแจ้งกู้ภัยกับตำรวจนะครับให้มานะฮะพาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลยังไงก็ขอบคุณพี่เจมส์นะครับที่อย่างเนี้ยฮะตอนเขาลงไปนะพยายามโบกพยายามอะไรนะ
ครับ
แต่พี่เจมส์ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหน่อยนะ
โอ้ใช่ใช่